สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ที่มันจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับสาย Direction Trade ก็คือสายที่แบบเน้นแทงขึ้นแทงลงครับ แทงคาดเดาทิศทาง ก็ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแนวรับขายแนวต้านหรือว่า follow buy ตอน breakout ก็จะช่วยลดความเสียหายกรณีผิดทางได้นะครับ ย้ำนะครับไม่ได้ช่วยให้แทงแม่นยำขึ้นนะครับ แค่ช่วยลดความเสียหายถ้าเราแทงผิดทาง ซึ่งในการควบคุมความเสี่ยงนี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของการเทรด แต่มันก็ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะครับ การจะได้บางอย่างมาเราจะต้องแลกบางอย่างออกไปเสมอ เพราะฉะนั้นการลดความเสียหายเนี่ยมันก็จะต้องแลกไปกับผลตอบแทนบางส่วน ในกรณีที่เราอะแทงถูกทาง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยนะครับ โดยปกติเนี่ยเวลาที่เราจะแทงขึ้นนะนะ เราจะ long fill เป็นพื้นฐานสุดเลยถูกไหมเราก็สมมุติว่าเราต้องการแทงขึ้น เราก็สมมุติเราต้องการ long fill ที่เก้าร้อยอืมเราก็จะ long fill เก้าร้อยเพราะงั้นการที่เรา long fill อะครับ แบบเปลือยๆเราจะเรียกมันว่าเป็นการแทงขึ้นที่ aggressive ที่สุดแล้วนะครับ ก็คือดุดันสุดๆแล้ว เราจะเอาตัว long future เนี่ยเป็นตัวแกนหลักในการเปรียบเทียบนะครับ เพราะว่าเราต้องการ long future อยู่แล้ว ถูกไหมให้เทรดโดยดูว่าเราอ่ะต้องการทำอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าเราอ่ะต้องการให้ตลาดทำอะไร กรณีนี้คือเราต้องการ long future ที่ เก้าร้อย อาจจะเพราะด้วยเหตุผลอะไรก็ได้ครับ เห็นว่าเป็นแนวรับ สอง ปีไม่เคยหลุด คราวนี้เรามาลองลดความ aggressive ลงมาหนึ่งระดับ long fill เปลือยๆคือ aggressive สุดละ ถ้าลดลงมาหนึ่งระดับ อ่า เราลองดูว่าเรา long call แทน long call เก้าร้อย พรีเมียมสมมติประมาณนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า ตัว U ณ ปัจจุบัน จริงๆอ่ะ ไม่จำเป็นต้อง เก้าร้อย นะ จะเป็น เก้าสองห้า หรือ เก้าห้าศูนย์ นะครับ ก็ได้หมด เดี๋ยวพอได้ไอเดียแล้วไปปรับกันเองได้ตามสไตล์ของแต่ละคนเลยนะครับ long call สมมุติพรีเมียม ยี่สิบห้า จุดเนี่ย ย้ำอีกทีนะครับ เทียบกับ long fill นะครับ เราต้องการ long fill อยู่แล้ว ทีนี้ถ้ามันขึ้นน่ะ แน่นอน long fill จะได้เยอะกว่า long call ถูกไหม แต่ช่างมันครับ ไม่เป็นไรครับ เรายึดหลักตามเซียนหุ้นระดับโลกทุกคนนะครับ ที่จะย้ำเสมอว่า ให้คิดว่าทุก position ของเราเนี่ยมันจะผิดทาง สมมุติว่าเราอะวางแผนไว้แล้วแต่แรกว่าเราจะ long fill ที่ เก้าร้อย stop loss ที่ แปดเจ็ดห้า เนี่ย stop loss แปดเจ็ดห้า ยอมเสีย ยี่สิบห้า จุด และสิ่งที่ตลาดจะทำคือเรารู้เลยว่ามันจะลงไปทะลุ แปดเจ็ดห้า นิดๆหน่อยๆ ให้เรา stop loss แล้วก็กลับขึ้นไปเป็น bull run นะครับ เป็นตลาดกระทิงอีกทีหนึ่ง คราวนี้ลองมาดูนะครับ พอเราเปลี่ยนจาก long fill เก้าร้อย เนี่ย เป็น long call เก้าร้อย พรีเมียม ยี่สิบห้า จุด คราวนี้เราก็ลองคิดว่า เดี๋ยวถ้ามันลงไปใกล้ๆ แปดเจ็ดห้า เราจะ short put เก้าร้อย ก็คือเป็นแผนที่เราวางไว้นะครับ ก็คือถ้า long call ไปแล้วขึ้นก็ช่างมันไม่เป็นไรครับ ขึ้นเป็นกำไรอยู่แล้ว เราคิดเฉพาะเวลากรณีที่เราผิดทางนะครับ เราคิดว่าเดี๋ยวพอมันลงไปใกล้ๆ แปดเจ็ดห้า เราจะ short put เก้าร้อย พรีเมียมประมาณนะครับ สัก สี่สิบ จุด สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือ Pay off เราก็จะกลายเป็นเหมือนกับตอนแรกที่เรา long future ปกติเลย เนี่ยเหมือนกันเลยเฉียงขึ้นเรียบๆ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือต้นทุนครับ ต้นทุนเราจะไม่ใช่ เก้าร้อย ละ ตอนแรกเรา long fill เก้าร้อย เห็นไหม แต่พอเราเปลี่ยนจาก long fill มาเป็น long call ต้นทุนเราขยับไปเป็น แปดแปดห้า เห็นไหม ลดลงมาละ ต้นทุนก็คือมันจะเป็นตามสมการนะครับ ที่ call ลบ put จะเท่ากับ future ทีเนี้ยพอมันสมมุติหลุด แปดเจ็ดห้า ตามที่เราตั้งใจไว้วางแผนไว้อะเราก็ cut loss ครับ ด้วยการ short future ครับ ตามแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่แรก แปดเจ็ดห้า เราก็ short หนึ่งสัญญา ปุ๊บ ก็จบ มันก็เป็นการ cut loss ปกติอะครับ แต่ว่าดูครับ เราจะ loss สิบ จุด จากที่ตอนแรกเราต้องการ loss ยี่สิบห้า จุดที่เราวางไว้ ที่เรารับได้นะครับ เผลอๆนะครับ ถ้าโชคดีอ่ะ มันลงไปไม่ถึง แปดเจ็ดห้า ก็ได้นะ อ่า เอา stop loss ออกก่อน มันลงอาจจะลงไปไม่ถึง แปดเจ็ดห้า ก็ได้อ่ะ แล้วก็เด้งขึ้นไปอ่ะ กลับตัวก่อนหรือเด้งก็ได้ครับ คราวนี้พอมันแค่ผ่าน แปดแปดห้า เราก็มีกำไรแล้วครับ ไม่ต้องรอให้มันขึ้นมาผ่าน เก้าร้อย ถึงจะกำไร ตรงนี้ตามทันนะครับ คราวนี้ถ้าเราลองลดความ aggressive ลงมาอีกระดับหนึ่งนะครับ long call เก้าร้อย เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ แต่เราเปลี่ยนจากที่เราวางแผนไว้ว่าลงมาเราจะ short put เก้าร้อยสี่สิบ จุด เปลี่ยนมาเป็นเราจะ short put แปดเจ็ดห้า เอ่อ ยี่สิบห้า จุดแทน หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ มันเรียกว่าอะไรก็ลองดูตามเนี่ยแผนที่ที่มาวางไว้ คือผมก็เรียกไม่ค่อยจะถูกหรอกครับ ไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ แต่ถ้าจำได้ก็ดีครับ ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าขึ้นเป็นไงครับ long call ถ้าขึ้นเฉยๆกำไร ถ้าลงมา แปดเจ็ดห้า short put เปลี่ยนจากจุด short put จาก เก้าร้อย เป็น แปดเจ็ดห้า pre ยี่สิบห้า ช่วงที่ แปดเจ็ดห้า ถึง เก้าร้อย อ่ะ ก็จะเป็นพื้นที่เรียบๆ ให้โอกาสที่สองกับเรานะครับ เผื่อมันจะเด้งหรือกลับตัว คือถ้ามันขึ้นอ่ะ มันก็จะบวกทั้งสอง position ในพอร์ตเราก็คือทั้งตัว long call เก้าร้อย แล้วก็ short put แปดเจ็ดห้า กรณีนี้ถ้ามันปิดในช่วง แปดเจ็ดห้า ถึง เก้าร้อย อ่ะ เราก็ยังไม่เสียเงินด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็น long fill ปกติอ่ะ เสียเงินไปแล้ว จุด stop loss ที่เรายอมเสีย ยี่สิบห้า จุดอ่ะ มันก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็ต้องดูว่าเราต้องการอะไรอยู่ เราพร้อมที่จะวาง stop loss ยี่สิบห้า จุดแล้วเนี่ย เราก็จะมีช่องให้ stop loss อะครับ ที่มันลึกลงไปอีก ยี่สิบห้า จุดจาก แปดเจ็ดห้า เนี่ย เราก็สามารถขยาย room จุด stop loss ของเราไปถึง แปดห้าศูนย์ ได้ ความเสี่ยงที่จะโดน stop hunt น่ะก็ลดลง มีโอกาสแก้ตัวอีกเฮือกหนึ่ง ทุกคนสามารถนำไปปรับเป็น short put แปดห้าศูนย์ หรือว่าจะเป็น long call ตรง เก้าสองห้า ไปก่อนนะครับ แล้วรอผิดทางลงมา short put แปดเจ็ดห้า ก็ได้ครับ เนี่ยถ้า long call ตรง เก้าสองห้า ไปตรงนั้นมันอาจจะแค่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด อ่ะ แล้วลองรอมันลงมาเนี่ย แปดเจ็ดห้า ถ้าเรา short put ได้ราคา ยี่สิบห้า อย่างเงี้ย พื้นที่ตรง แปดเจ็ดห้า ถึง เก้าสองห้า ก็จะเป็นพื้นที่บวกด้วยซ้ำ ก็พอทำแบบนี้ครับ ไม่ว่ายังไงอ่ะ มันก็จะช่วยลดความเสียหายให้เราได้อย่างแน่นอนกรณีที่ผิดทางนะครับ ถ้าเทียบกับการที่เรา long fill แบบเปลือยๆ ที่เราอ่ะต้องการจะทำอยู่แล้ว แต่ก็ต้องแลกมากับผลตอบแทนที่มันจะลดลงนะครับ ในกรณีที่เราอ่ะเป็นคนที่แทงแม่นมาก เก่งมากครับ แทงแล้วถูกทางทันที ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่โดน stop hunt บ่อยๆ ครับ สวัสดีครับ
But still I want it more, more, more. I give a second chance to Cupid.